สวัสดีครับ วันนี้ช่องธันวามาลุย มีเคล็ดลับดีๆจะมาแชร์ วิธีการรีดเนื้อปลาตอง รีดเนื้อปลาตองออกโดยที่เราไม่ต้องลอกหนังให้ยุ่งยากครับผม ไม่ว่าจะเป็นปลาตองเล็ก ปลาตองใหญ่ทำได้หมดด้วยนี่ครับผม สากกระเบือพิฆาตครับ เรามาชมวิธีทำกันเลยครับผม หลังจากขอดเกล็ดเรียบร้อย ล้างให้สะอาดแล้ว จากนั้นนี่ครับผม ตัดตรงปลายหางออกครับ จากนั้นนี่เลยครับผม สากกระเบือพิฆาตของเราครับผม ค่อยๆรีดตั้งแต่ปลายหางก่อนครับ เปิดทางก่อน ค่อยๆหมุนรีดไปครับ นี่ครับผม เนื้อปลาของเราก็จะออกมา ค่อยๆรีดไล่ไปนะครับผม ค่อยๆรีดไปครับผม วิธีนี้ขอบอกว่า ก้างไม่มีออกมาครับผม ไร้ก้าง 100% ครับผม ค่อยๆรีดไปครับผม ค่อยๆรีด ต้องรีดเองนะครับผม อย่าใช้แม่บ้านเด็ดขาดครับผม เราอาจโดนสากกระเบือพิฆาตได้ครับผม รีดไปครับผม เนื้อปลาจะออกมาละเอียด โดยที่เราไม่ต้องไปสับอีกเลยครับผม รีดไปครับ โอเคครับผม เรียบร้อยตัวปลาเราก็สามารถที่เอาไปต้มทำน้ำซุปได้เลยครับผม มาดูอีกตัวครับผม ตัดปลายหางออก จากนั้นค่อยๆรีดครับผม สังเกตเนื้อปลาครับผม ออกมาสวยงามละเอียด รับประกันครับผม ไร้ก้าง 100% ครับ โอเคครับผมเรียบร้อย พร้อมที่จะไปทำก้อยทำลาบได้แล้วครับผม นี่ครับผม เนื้อปลาสวยงามครับ เป็นวิธีที่ง่ายครับผม ลองเอาไปทำดูนะครับผม โอเคครับผม คลิปนี้หากเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยครับผม ก็ขอขอบคุณมากครับผม